ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์อะ
กด Subscribe
แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้
เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่กันด้วยนะครับ กด sub กด sub กด sub กดไลค์กดแชร์กดไลค์ ฉันสวดมนต์มากกว่า 1,000 บทเพื่อสิ่งนี้ ในที่สุดก็ถึงวันที่ฉันจะได้เป็นบอสแล้วสินะ เดี๋ยวมึงเจอ ulti คาถาชินบัญชรกู ภาพนี้ก็ฮาเหมือนกันนะเนี่ย
วันนี้ช่อง Easy Boy มีโปรดีๆมาแนะนำ นั่นก็คือ Netflix Premium โดยทีมงาน Netflix Theater ในราคา 129 บาทต่อเดือน จากราคาปกติ 419 บาท มีทั้งหนังและซีรีส์ให้รับชมมากกว่า 10,000 เรื่อง คอหนังอย่างเราไม่ควรพลาด มีหนังตลก หนังการ์ตูน อนิเมะสุดมันมากมาย พร้อมทั้งซีรีส์เกาหลี ซีรีส์ต่างประเทศ สารคดี และทีวีโชว์ มีให้รับชมครบทุกแนวเลย รับรองได้ทุกแพลตฟอร์ม ทุกระบบ สามารถรับชมได้ตลอดเวลา โดยที่ประวัติการดูไม่หาย วิธีสมัครก็ง่ายมากๆ มีแอดมินดูแลตลอดอายุการใช้งาน และสามารถยกเลิกได้ตลอดเวลา ไม่มีสัญญาผูกมัด มาคนเดียวก็สมัครได้ ไม่ต้องหาเพื่อนมาหาร ใช้เพียงแค่ ID Line อย่างเดียวสำหรับใครที่มีอยู่แล้ว ก็สามารถย้ายมาดูกับพวกเราได้ และพิเศษสำหรับใครที่บอกว่ามาจากช่อง Easy Boy ก็ลุ้นรับเงิน 10,000 บาททุกสิ้นเดือน หากสนใจสามารถคลิกลิงก์ด้านล่าง หรือสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอได้เลย อย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเรา Netflix Theater กันนะครับ แค่บอกเธอผมไม่มีรถอ่ะ เธอก็ตัดสายผมทิ้งทันทีเลยอ่ะ ใช่สิ กูมันจนอ่ะ
โอ้โห บ้านมึงมีเฮลิคอปเตอร์ มีเรือสปีดโบ๊ท มีเจ็ตสกี มีเยอะขนาดนี้สาวยังไม่ชอบ กูที่ไม่มีอะไรเลยสาวมันจะมองกูหรือวะ
This is ผู้ชาย
This is ผู้หญิง
This is ผู้ชาย
This is ผู้หญิง เรดาร์ของกูเนี่ยจะพังแล้วล่ะนะ ในชีวิตจริงยังดูยากแล้ว ในอนิเมะกูดูยากกว่า กูคิดว่ามันเป็นผู้หญิง มันเป็นผู้ชายซะงั้น
เมื่อผมบอกเพื่อนวิ่งไล่จับกัน พอผมแปะมันได้
เฮ้ย กูอีฟอยู่
พอผมอีฟบ้าง
เฮ้ยเพื่อนมันไม่มีอีฟนะแล้วทีกูลงมันไม่ได้นะมึงมานี่ดิ การอีฟในเกมไล่จับก็คือการหยุดนะทุกคนนะ ทุกอย่างจะหยุดไม่สามารถแปะกันได้
นี่คือภาพที่ขัดใจที่สุด
ทาแยมสตรอเบอรี่ ทาเนยถั่วข้างนี้ แล้วก็เอาประกบกัน นี่ได้แซนด์วิชแบบนี้เลย
สีสวัสดิ์เงินสดทันใจ ดอกต่ำได้เร็ว
สงสัยพี่สิบล้อคงรีบให้การบ้านเดี๋ยวค่อยทำ5 โมงแล้วกัน
5 โมงแล้ว
ให้เดี๋ยวค่อยทำ6 โมงแล้วกัน
6 โมงแล้ว
เดี๋ยวค่อยทำตอน1 ทุ่มแล้วกัน
1 ทุ่มแล้ว
เดี๋ยวค่อยทำพรุ่งนี้เลยแล้วกัน
ความรู้สึกของผม
ทำไมเราขี้เกียจได้ขนาดนี้นะฟันของหนวดดำซูมเข้าไปใกล้ๆ มองเข้าไปลึกๆ Cartoon Network <laughs> โฆษณาแบบเนียนๆ
เหตุผลที่พ่อต้องกลับมาจากสนามบินลูกพาสปอร์ต
เฮ้ยผมขอโทษครับผมไม่ได้ตั้งใจ ไม่ได้ตั้งใจแต่เขียนเต็มหน้ากระดาษเลยแล้วลูก
เกมดอก่อนเล่น
โอ้โห มีเพื่อนมาเล่นอย่างเยอะเลย
หลังผ่านด่านซีก
เพื่อนกูหายไปไหนหมดวะหลบในตู้แป๊บเดียวเพื่อนกูหายหมดเลยโดนซีกลากไปแดก
หน้าหนาวกำลังมา พ่อถาม
ทำไมนอนดึกตื่นสายจังเลยล่ะมันเป็นฤดูจำศีลของผมอ่ะพ่อสภาพของผมนอนขดอยู่ในผ้าห่มดู Netflix ทั้งวันนี่แหละสวรรค์
ได้ทะเบียนรถใหม่แล้วครับเมียอยากให้เอาไปคืนขนส่งหดเลย <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า
มันมีทะเบียนแบบนี้ด้วยเหรอวะ
แบ่งกันทำรายงานแล้วเอามารวมเล่มเล่มแรก
เนื้อหาอย่างแน่นปกอย่างสวยเล่มสุดท้ายนี่มันสมุดวาดภาพเด็กป.2 หรือเปล่าวะ
ช่วยด้วยครับมีคนแอบอยู่ในเพดานบ้านผม
ไม่เป็นไรเพื่อนเขาจะอยู่อีก8 ปีได้ไล่เท่าไหร่เขาก็ไม่ออกหรอกเพื่อนทำใจซะเถอะ
วิธีการเก็บเก้าอี้แบบใหม่โอ้ ว้าว เก็บเก้าอี้แบบนี้เปลืองพื้นที่แต่บอกได้เลยว่า
อัจฉริยะ
มะละกอลูกโตลายสวย
มะละกอของมึงเหรอนั่นน่ะ
เฮ้ยมะละกอสิมันอยู่ต้นมะละกออ่ะมึงอย่าเถียงนี่อย่าเถียง
เอาขาเข้ามาข้างในเท่ากับร้อนเอาขาออกไปข้างนอกนิดหน่อยเท่ากับเย็นนี่สิคือการนอนแบบ perfect อุณหภูมิปรับเปลี่ยนตามขาที่ยื่นออกทุกคนเคยนอนแบบนี้กันไหมครับคอมเมนต์ทีนะครับ
ผมที่อยากหาเม้นที่มีประโยชน์ใน Facebook
เป็นกำลังใจให้ด้วยครับสาธุ99
สาธุ99ครับสาธุ99ครับ
มันจะมีแต่พวกคอมเมนต์แบบนี้นี่แหละกูไม่ได้ประโยชน์อะไร
ส้มเรียงกันแบบลอยได้นักวิทยาศาสตร์ที่มาเห็นโอ้เหมือนเป็นไปบ่ได้
เพื่อนกูยืมหนังสือเรียนหน่อย
หนังสือเรียนที่มันเอามา
มึงเอาแมวมาเรียนเนี่ยนะแกพูดให้นอนนอนน่ารักจะตายน่ารักตรงไหนมันจ้องจะเล่นกูอยู่นั่นเนี่ย
iPhone 14 ราคาแพงเหรอโอ้ยไม่
แมกนัมรสคลาสสิกรสชาติที่หนึ่งนี่แหละหายากแถมราคาแพงอีกด้วยกูกินมาละ2แท่งอ่ะกูรวยแค่ไหนมึงคิดดู
เมื่อคุณได้ปิดเทอมวันแรกอ๋อสบายแล้วกูอีกหนึ่งวันจะเปิดเทอม
อะไรนะ2 เดือนผ่านไปไวเหมือนโกหก
ผมทำลูกนิมิต100 กิโลกรัมที่ใหญ่ที่สุดในโลก
เฮ้ยนี่มันลูกนิมิตที่ใหญ่ที่สุดไม่ใช่โฟริโรโรเชอร์
ผมบอกกับตัวเองว่าผมจะไม่เสียเงินซื้อของไร้สาระอีกแล้วผมอีก5 นาทีต่อมา
เอ้ยตุ๊กตาแมวนี้น่ารักจังเลยตั้งโทรศัพท์ก็ได้ตั้ง iPad ก็ได้สุดท้ายก็กลับไปซื้ออยู่ดี
รองเท้าคู่นี้มันโดนใจผมมากเป็นรองเท้าบูทที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นมาแล้วใส่ลงไปดำนานี่เขาจะเฟี้ยวน่าดูลูฟี่ร่างนิกะในอนิเมะโอ้โหหล่อเท่เก๋ smart สีขาวซะด้วยในชีวิตจริงเบิร์ดค่ำสิว่าว
กูจะเป็นราชานาฬิกาให้ได้เลย
สมองของผมความรู้เรื่องไร้สาระ
เรื่องไร้สาระมันจะประกบความรู้ของกูไปหมดแล้วกูก็นั่งหัวเราะในห้องเรียนทั้งวันเลย
ผมจะคุยกับเพื่อนใน Discord เฮ้ยฮัลโหลฮัลโหลไมค์เป็นไรวะมึงได้ยินไหมเฮ้ยไมค์แม่งโคตรเน่าเลย
เอ้ากูลืมเปิดไมค์
เมื่อคุณเล่นเกมอยู่เพลินๆแล้วจู่ๆก็นึกถึงงานค้างที่ยังไม่ได้ทำ
<laughs> ส่งมุกนี้ เรียบร้อยมึงโดนกูด่าแน่ไปกินซาซิมิกับไอ้บัวนี่มีทั้งหนากุ้งหนาปลาเซี่ยวมอนหนาปลาส้มตำปูปลาร้าก็มีเด้อซอยจุก็มีรสมาม่าก็มีรสหอยขมก็มีนี่สิที่เขาเรียกว่าซาซิมิแบบอีสาน
เฮ้ยไม่มีใครรักฉันเลยอ่ะผมรักคุณนะครับ
เฮ้ยไม่มีใครหน้าตาดีๆรักฉันเลยอ่ะสุดท้ายมึงก็เลือกกูที่หน้าตาอยู่ดีมึงไม่ต้องพูดเลยนะไอ้ผู้หญิงที่บอกว่าเอ้ยคนดีๆไม่รักฉันเลยอ่ะมึงเงียบมึงเงียบมึงเงียบเลยมึง
ผู้บริโภคไม่ถูกใจกับสิ่งนี้บาร์บีคิวธรรมดา2 ดอลลาร์บาร์บีคิวเพิ่มผักชี 149.99 ดอลลาร์ทำไมมันแพงขึ้นวะ
ก็มันจัดจานไงเพื่อนจัดจานแค่นี้ก็แพงขึ้นแล้วเหรอวะ
สิ่งที่ผมเห็นอ่ะฮะมันก็แค่โซฟาสิ่งที่ผมคิด สิ่งที่ออกแบบโอ้โหตึกปลาสวยงามมากมีคนเดินมากมายเป็นสถาปัตยกรรมที่สมบูรณ์แบบพอสร้างเสร็จกูออกแบบเป็นปลาฉลาม
แต่สร้างออกมาเป็นปลานีโม่เมดออกรองเท้าสี่ข้างทำไมอ่ะก็ตอนกูแปลงร่างกูมีสี่ขา
เออว่ะกูเถียงไม่ออกเลยฝากเตือนนะครับสำหรับใครที่ชอบสั่งของทางเน็ตช้อปปิ้งออนไลน์ครับเจอมากับตัวแล้วครับสั่งซื้อเครื่องกำจัดหนูแต่สิ่งที่เขาให้มาคือสิ่งนี้ครับเปลืองปลาทูมากครับระวังด้วยนะครับ
เฮ้ยคนขายนี่มันอัจฉริยะจริงๆได้ทั้งกำจัดแมวไปหนึ่งตัวแล้วก็ได้ขายสินค้าด้วยนี่มันอัจฉริยะ
เมื่อไม่ได้เห็นโพสต์มานานแล้วลองเข้าไปเช็คดูหน่อยดีกว่าสถานะโดน unfriend คุณที่เป็นคนกดอ่ะก็ปกติดีนี่คุณที่โดนเขากดชิบหายแล้วกูทำอะไรผิดวะรับวาดภาพราคาถูกครับต้นฉบับเป็นภาพแบบนี้ผมวาดมาเป็นภาพแบบนี้
บ้านกูไม่เรียกกอดบ้านกูเรียกบีบเอาเก้าหาเต็มถังมันว่าละ
ใช่แล้วครับลุงรีบเติมนะครับผมจะไปกู้โลก
ไอ้สไปเดอร์แมนนี่สมเหตุสมผลแต่ไอ้ไอรอนแมนมึงบินได้ไม่ใช่เหรอ
เอ้ยเอ้ยใส่นัวกันแล้วคนที่ไม่รู้โอ้ยทะเลาะกันทำไมอ่ะคนที่รู้
<laughs> สะใจชิบหายเลยกูเอาอีกเอาอีก
เฮ้ยนักวาดรูปคนนี้ต้องวาดรูปสวยแน่ๆเลย
มันวาดรูปอะไรวะ กูวาดรูปมึงนี่แหละนั่งแค่ขี้มูกดีนะกูวาดรูปมึงเลยภาพนี้มีอะไรแปลกๆทุกคน เฮ้ยแต่ด้านขวามือนั้นมันแมวน้อยนี่หว่าทำไมมันแอบได้แนบเนียนขนาดนี้
ขอบคุณมาม่านะครับที่รู้ใจว่าทำมาเพื่อแดกสองคน
มาม่ากล่องนี้นี่ใช่เลยเวลาที่กูซื้อมาม่าไปนะเพื่อนแม่งขอกินคำนึงตลอดสุดท้ายมันก็เหลือให้กูแค่คำเดียวมันเป็นมาม่าอาถรรพ์กินเท่าไหร่ก็ไม่อิ่มสักที
บุฟเฟ่สายพานแซลมอน <laughs> กูขำนี่กูจะบาปไหมเนี่ย
แต่ดูไปดูมามันก็เหมือนแซลมอนจริงๆนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่แกงแครอทเฮ้ยเจ้าแมวน้อยน่ารักน่ารักเล่นหล่อเล่นเล่น
ที่ตรงนั้นเคยเป็นที่ของกู
โบราณสถานพังชาวบ้าน
มันต้องเกิดอาเพศขึ้นแน่ๆเลยเรื่องเลวร้ายจะตามมา
หลวงพ่อโยมโบราณสถานน่ะมันอายุกว่า100 ปีแล้วนะมันก็พังตามกาลเวลานั่นแหละอาพงอาเพศอะไรไร้สาระหลวงพ่อ
ร้านนี้ไม่ใช่ทุกอย่าง20แต่บางอย่าง20จับเนี่ยมึงดูราคาให้ดีๆนะมึงอาจจะได้ราคาเป็นร้อยก็ได้นะเพราะว่าที่นี่บางอย่าง20ขึ้นเครื่องบินไปเที่ยวดีกว่า หวังว่ากูไปงาน Thailand Game Show เขาไปเจอเครื่องบินลำนี้นะ
ใช้ชิงเอี้ยทั่วไปที่บูชาด้วยผลไม้ขนมและน้ำชา
ก็ปกติดีนี่
ใช้ชิงเอี้ยที่บูชาด้วยอกไก่ไข่นมและเวย์โปรตีน เหตุสะพังเบาะรถเมล์โซเชียลซึ้งความห่วงใยกลัวผู้โดยสารหิว
เดี๋ยวกูถามก่อนมันกินได้หรือวะและอีกอย่างเห็ดมันควรที่จะมาเกิดบนเบาะรถแบบนี้หรือวะ
ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปจบกันด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่นะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับขอบคุณ fan art ท้ายคลิปด้วยนะครับ